ไปน้ำกันนี่ละเอออืมเอา
มีแผนนะนี่ มีแผน
เออไปขึ้นรถไปไม่ได้กันแล้วก็ขับ
ครับ ไปนะพ่อพ่อย่อดูอะไรให้พ่อไปนั่งเนี่ย
ใช่ล่ะก็มาเปิดประตู
เมียแย่ ย่านั่น
ขึ้นไปพ่อ
ย่านั่นพ่อเอกบ่ไปนำ
นี่
โอ้ยกะยาไปซักที่พูนกันแล้ว
เออ
ก็ช่างจุ๊บไปมือใดก็ได้ฟุตบอลน่ะ
อืมเอา
เออเออ
เออเอา
หนึ่งแล้ว อย่าบอกอย่างเลยพ่อ
เออ
เออ
มากอกใส่เลย
โอ้ย
มากอกใส่พอเลย
พ่ออย่าบอกยากเลยพ่อ
ใส่ละเนื้อเนื้อแนวทอดน่ะ
โอ้เมนพ่อ ขึ้นไปพ่อละสิจ้าปลามือนี่ไป
มื้อนี้สิสาป่าบ่อุ้ยแม่จินสิไปนำเด้มื้อนี้
ไปบ่
แม่จินสิไปบ้านน้องอิง
แม่จินกี่ตัวล่ะ
อ๋อแม่จินสิไปอีหลีนี่แหล้วไกลบ่
บ่จ้ะ
อุ้ยบ่ไกลแม่จินสิไปเลย
แม่แม่จินสิไปนั่ง
แม่หนูสิไปบ้านแม่ สิไปสาป่า
แม่จินแม่จินตัวอะไรไม่ค่อยตัวล่ะ
บ่ได้ตัวแม่จินบ่ได้ตัวแต่แม่จินงมมาเป็น
พ่อเอกคืนเอาขาคืนแล้ว
เออไปเอา
เออ บ่เมื่อยบ่เดี๋ยวนี้ลูก
เอาขาคืนเบื้องก็โค้งเลยเขาบอกจับขา
เออเอาหนูสิจับขาขึ้นเอา
บ่เมื่อยติเดี๋ยวนี้
ขึ้น
เออเอา
ขึ้นเร็ว นั่ง
เออสิไปเฮ็ดเวียก
สิไปเฮ็ดเวียก
เออ
มื้ออื่นยังไป
เออเอา
เออมื้ออื่นมื้ออื่นลูก
อืมเวียกหลายพ่อเอกเวียกหลาย
มื้ออื่น
หน้าเราคือจะคนมีเวียกอยู่บ่เศร้า
มื้อนัดก็พอแล้วมื้ออื่น
ขึ้นพ่อขึ้นพ่อพ่อพ่อนั่นเชื่อไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อน่ะเสื้อบ่ได้
เอายากแท้
สิเสียจากบาทเด้พ่อบอกเนี่ย
เงินเสื้อผ้าก็ซักผมก็ได้ไม่เครื่องซักผ้าเรียบร้อยนอนกินอาบน้ำไม่ต้องหันไม่ต้องอยากอายดอก
เออเครื่องซักผ้าก็มีแนวอาบน้ำก็มีจ้าเอา
ไม่ใช่ใครหรอก
โอ้ยรู้สิปันเองไม่ยาก
เหือ
อุ้ย
คำคำที่ว่าว่าเสื้อบ่ได้ดอกนี่ก็คือที่เขาเจ้าของเนาะ
หนูสิซักให้ดอกนี่บ่
มันสิปั้นให้เราเมื่อวานผู้ใดปั้น
เออ เออ
แม่เฮ็ดเบิดมือเลยแม่ไปเสื้อ
เออเออ เออเออเออ
เสื้อลิง เร็วเร็วเร็วพ่อเร็วรู้จักหน่อยเร็วเร็ว
เอาไปไปใส่ละ
โอ้ไม่หนูหนูเอาเด้ออร่อยหนึงนี่
เออไปขี่ยุ่งงั้นก็ได้
พูดได้พูด คนละคน
คนละคนคนละคน
ไม่ได้ปวดไปซักผ้าที่พุ่นก็ได้เลยซักให้เบิดเลยเนี่ยเอาเงินมากับพ่อ
เนอะค่าจ้างมันปะ
พ่อจะไปซื้อแฟบ
อ๋อโอเคเออเอาเร็วไป
มาเร็วๆพ่อมาเร็วๆพ่ออย่าบอกอย่างเร็ว
เดี๋ยว
อุ้งอิง ได้เบิ่งคลิปนี้ปะเขาแม่เวอร์ดาราประกอบ
พ่อขึ้นอุ้ยไม่ต้องมานั่งเร็ว
เต้นกันนี่เบิด
วินาทีนี้เอาพ่อเอกตอนนี้
ไปไปเอกไปไปเอกไป
นายเอกก็คือคนมีแตะเวียกนี่ล่ะ
เออ
ไอ้สิบ่นอนบ่ไอ้
ไปไหนก็ไปด้วยไปที่ว่ามันอากาศ
ล่างมาเบิดคืนล่ะ
อุ้งอิงลูก
เย็นกว่า
เออเอา
เหลือตัวเหลือตัวพ่อเอกเนี่ย
อืมเมื่อนี้ก็ไม่ได้ขึ้นเตยล่านอก
พ่อเอกเนี่ยไปนอนเนี่ย
นอก
ลาลากระใส่พ่อไปนอนอยู่พุ่นไงลาไป
เออ
นอนนอนอยู่ของหัวมันบ่
พ่อ
บังคับพ่อไปนอนบ้านตอนนี้
เบิดมือไหม
ยังออกเงี้ยอยู่นั่นแหละ
ใช่คลิปมันเหรอ
ไอ้คลิปไปเบิดมือ
อ๋อ
ไปนอนไหม
โอเคเข้าใจแล้ว
สองเขานี่เป็นหายเขาเด้อนี่
พ่อคือเร็วๆ
ผู้ใด
ย้ายไล่กับอันไอเอกนี่
พ่อมึงนี่น่ะ
มื่อนี้โบกมือล่าเลยมื่อนี้
อ่ะบ่อยู่บ่นอนสิบแปดคลิปหมู่บ้านนี่
โบกมือนี้โบกมือล่า
พ่อก็ไปคุณลาที่ก็พอกินแซ่บๆเลย
โคตรเกินไปเนาะ
โอ้ยจะเป็นหมู
ของเฮาโหลดบ่ได้เบิดมือสัญญาณก็บ่มี
ใครบอก อยากไปท้ายน้ำ
ไปอาบน้ำใช่นี่
ฮะ
ไปอาบน้ำ
ไปบ่พ่อไปอาบน้ำไปพุ่น
พ่อไปได้มือพ่อไป
ไปบ่
เออนั่นเห็นว่าพอต้นมายืนยันเหรอ
มันต้องคนกี่ตัวล่ะไม่ต้องคนกี่ตัวล่ะ
เนี่ย
เอามือพ่อไปอีหลี
เสื้อบ่ได้
เพิ่นบอกว่าขีดตัวเพิ่น
แม่พ่อตู่จะไปบ่ขึ้นรถขึ้นรถ
ไม่พ่อไป เอาพอดีครับรถน้ำคนแหม่พอดีครับรถน้ำคน
ขึ้นรถให้แม่จินครับ
เออบอกว่าแม่จินจะจอดทิ้งไว้นี่แล้วแม่จินจะไปรถตู้แล้ว
เดี๋ยว จะตื่นจักโมงกันนั่นล่ะ
ไปขึ้นรถแล้วเร็วที่พาไปไหว้พาไปขอของดีนี่
ต้นต้นไป
ได้ยินบ่
เออเอาสิได้ไปนำตัวไปเอา
ให้แม่ปีไปนำแน่เดี๋ยวไปกินอ้อมแบ่ไหม
ไป ไปดิล่ะ
โอ้
ว้าย
โอ้ยคนไม่จะค่อยทุกคนตัวล่ะปะเนี่ย
อืม
ตัวออกไปน้ำหนี
แม่จินให้แม่จีนขึ้นรถนั่นล่ะไป
เออเออ
ไป
โอ้ย
ไปหยุดอย่าไปใส่
อุ้งเอง
เออ
อุ้งเอง
ไปขึ้นรถควงแขนขึ้นรถ
อุ้งเอง แม่หน่อยว่าเรื่องเอากบกับแม่ที่เอาหยัง
พ่อ
ข้างหลังบอมันจังบ่เปื่อน
อะไรพ่อจับ
เอาพ่อเอกพ่อเอกถือ
พ่อเราก็จะได้กิน
มันเหี่ยวเดียวกันเนาะสูนมันคือสิเหี่ยวจ้ากว่ามา
ไอ้คนลงที่ว่าเรื่อง
จ้า
เอาสู้กันไปสู้กันไปเอาสู้กันไป
กินท้องมันไม่ออกเลย เอาสุดเสร็จแล้ว โอเคไปเอ๊ะชโย ไปแม่ปีขึ้นรถพอดีแม่ปีแม่ปี